เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
จ่าเอกคำรณเดชพังทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่หนึ่งวัย หกสิบเจ็ด ปี ท่านเป็นอดีตทหารสังกัดกองพันทหารราบที่ เจ็ด ค่ายมหาสุรสิงหนาถจังหวัดระยอง โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกจนถูกกับระเบิด และกลายเป็นผู้พิการนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ผมเป็นทหารเกณฑ์ครับไปประจำที่กองพันทหารราบที่เจ็ดค่ายสุรสิงหนาถจังหวัดระยองครับตอนนั้นเขาต้องการทหารพระชายแดนด้านจังหวัดจันตราดส่งไปอยู่ชุดลาดตระเวนเจ็ดหนึ่งที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบสองปฏิบัติหน้าที่วันนั้นลาดตระเวนเส้นทางขาขึ้นไม่เป็นไรครับแต่เวลาขากลับเนี่ยเดินลงมาจะถึงข้างล่างอยู่แล้วก็ได้เหยียบกับระเบิดทำให้ขาข้างซ้ายเนี่ยขาดใต้เข่าแล้ว ตาเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดตาข้างซ้ายเนี่ยลูกตาเนี่ยออกมาห้อยส่วนข้างขวานี่โดนแรงอัดระเบิดก็ทำให้ตาแตกก็ทำให้ลูกตาเสียสองข้างอยู่โรงพยาบาลตราดหนึ่งคืนแล้วก็เช้าก็ขึ้นฮอมาที่โรงพยาบาลทหารเรือครับมารักษาตัวอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งปีครับก็ก็เสียใจอยู่เหมือนกันตอนนั้นความหวังที่ว่าเออจะเห็นอะไรงั้นน่ะแต่พอเราไปนึกถึงว่าเราพิการแบบนี้เพื่อประเทศชาติความที่เสียใจตรงนั้นน่ะมันก็กลับมาเป็น ความภูมิใจ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวในวัยที่ยังอายุไม่มากทำให้จ่าเอกคำรณไม่สามารถทำใจยอมรับได้ จนเวลาผ่านไปนานนับปี จึงตัดสินใจย้ายจากบ้านเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ทำให้มีโอกาสได้ฝึกเล่นดนตรีเพื่อการบำบัดจิตใจร่วมกับเพื่อนทหารผ่านศึก และได้รับโอกาสเข้าคัดเลือกเป็นนักกรีฑาประเภทลานขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
มาอยู่โรงพยาบาลมันศึกเนี่ยเขามีฝึกอาชีพหลายๆอย่างมันก็มีที่ว่าดนตรีก็ทำให้เราเพลิดเพลินไปได้อย่างหนึ่งก็เล่นกีฬาไปด้วยช่วงนั้นอ่ะกรีฑาประเภทลานครับทุ่มน้ำหนักพุ่งแหลนฟางจักรเล่นในนามขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเวลาจะไปแข่งเขาก็พาไปฝึกที่ สนามทบ ขว้างจักรเนี่ยเราจะเราจะหมุนยังไงอย่างทุ่มน้ำหนักเนี่ยเราจะสไลด์ยังไงสไลด์ได้แค่เก้าครึ่งเท่านั้นเนี่ยในวงกลมมันเนี่ยเพื่อไม่ให้ฟาวตั้งแต่ปีสองหกถึงปีห้าหนึ่งอ่ะ
การเปลี่ยนจากความเสียใจมาเป็นความมุ่งมั่นในการเล่นกีฬาสร้างพลังใจให้กับตนเองทำให้จ่าเอกคำรณได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวและสร้างครอบครัวเล็กๆใช้ชีวิตเช่นเดียวกับคนทั่วไปครับ
มาอยู่แฟลตนี่ประมาณปีสามสิบครับทำธุรกิจด้านด้านครอบครัวอะไรของเราเนี่ยผมก็ขอให้กำลังใจเพื่อนๆที่พิการนะคะดูพวกผมเป็นตัวอย่างไว้พวกผมไปรับใช้ประเทศชาติมามองไม่เห็นแล้วก็มือแล้วก็มีอย่างบางคนเนี่ยกินข้าวกินปลาต้องป้อนแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเขาตรงนั้นครับก็เลยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจต่อสู้ในในจุดนี้ครับผมก็มาฝึกเอาเออกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานคือผมจะช่วยงานบ้านไม่ไปทำตัวเป็นภาระ
เมื่อจ่าเอกคำรณมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและหน่วยงานในสังกัดก็จะเป็นหน่วยที่คอยให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกในด้านต่างๆมาโดยตลอดเพื่อให้ทหารผ่านศึกทุกคนที่แม้ปลดประจำการไปแล้วสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีเกียรติในฐานะวีรบุรุษผู้เสียสละดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ
องค์การทหารผ่านศึกก็ช่วยเหลือด้านเงินเลี้ยงชีพค่ารักษาพยาบาลของครอบครัวค่าศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มีเงินสวัสดิการว่าเดือดร้อนจะกู้เงินเพื่อประกอบอาชีพอะไรต่างๆสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ดูแลพวกผมมีที่อยู่อาศัยดูแลครอบครัวทหารผ่านศึกไม่ทอดทิ้งที่เอาใจใส่ต่อทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกอย่างมากต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอเชิญประกวดคลิปวิดีโอสั้น TikTok ภายใต้แนวคิดเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทเปิดรับสมัครผลงานตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์